ด้วยการจราจรบนท้องถนนที่ติดขัด ทำให้ไปถึงที่หมายช้ากว่ากำหนด การเดินทางด้วยเรือจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของใครหลายๆคน วันนี้รายการทางลัดทางเลือกจึงนำเคล็ดลับการขึ้นเรือโดยสารให้ปลอดภัยมาฝากกันค่ะ การยืนรอขึ้นเรือ การที่เรายืนรอเรือนั้นไม่ควรรอบนโป๊ะ หรือหากจำเป็นต้องยืนบนโป๊ะ ไม่ควรยืนชิดขอบโป๊ะมากเกินไป เพราะในขณะที่เรือจอดเทียบท่า คลื่นอาจจะซัดทำให้โป๊ะนั้นโคลงเคลงและพลัดตกลงน้ำได้ค่ะ สำหรับการขึ้นลงเรือ ให้เรือจอดเทียบท่าก่อนจะขึ้นลงเรือ ในกรณีที่ลงเรือไม่ควรลุกขึ้นยืนพร้อมกัน เพราะอาจจะทำให้เรือน้ำหนักเอียงไปด้านด้านหนึ่ง และเกิดพลิกคว่ำได้ นอกจากนั้นเมื่อลงเรือแล้ว ควรนั่งให้เป็นที่ ไม่ควรยืนบริเวณท้ายเรือ หรือกราบเรือ เพราะบริเวณนี้เสี่ยงต่อการพลัดตกน้ำ ในกรณีที่เกิดเหตุพลัดตกเรือ พยายามตั้งสติ และพยุงตัวให้ลอยน้ำ หรือหาที่ยึดเกาะเพื่อรอการช่วยเหลือ ไม่ควรว่ายน้ำเข้าฝั่งเอง เพราะอาจหมดแรงหรือเป็นตะคริวจมน้ำเสียชีวิตได้ หากเกิดเหตุเรือล่ม พยายามตั้งสตินะคะ อย่าตื่นตระหนก พยายามว่ายน้ำออกจากเรือให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันการถูกดูดเข้าไปใต้ท้องเรือ หรืออาจถูกใบพัดเรือตีจนบาดเจ็บได้ค่ะ พยายามมองหาสิ่งที่ช่วยให้ลอยน้ำได้ เช่น ยางรถยนต์ ถังน้ำ เกาะให้สามารถพยุงตัวได้ เพื่อรอการช่วยเหลือ และที่สำคัญ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะโดยสารเรือ เพราะทำให้ขาดสติ หากเกิดเหตุฉุกเฉิน จะไม่สามารถช่วยตัวเอง ให้พ้นจากภัยอันตรายได้นะคะ หากปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ ก็สามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติภัยทางน้ำได้แล้วล่ะค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการทางลัดทางเลือกกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะและสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกับธงสีต่างๆของเรือด่วนเจ้าพระยากันต่อค่ะพี่รอบรู้พร้อมแล้วล่ะค่ะไปกันเลยค่ะ
เมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับเราได้พูดถึงเรือด่วนเจ้าพระยากันไปบ้างแล้วตอนนี้เราไปรู้จักกับรายละเอียดของธงสีต่างๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอแบ่งเป็นดังนี้นะครับหนึ่งเรือที่ไม่มีธงนะครับสองเรือธงสีส้มสามธงสีเหลืองและสี่ธงสีเขียวครับซึ่งข้อแตกต่างของธงแต่ละสีนั้นคือจำนวนท่าที่จอดไม่เท่ากันครับพี่รับรู้ขอเริ่มจากเรือที่ไม่มีธงนะครับมาดูกันว่าเรือนี้จะเริ่มจากท่าไหนและจอดที่ท่าไหนกันบ้าง พี่รับรู้ขอเริ่มจากหนึ่งท่านนทบุรีครับ สองท่าพิบูลสงครามสอง สามท่าวัดเขียนสี่ท่าวัดตึก ห้าท่าวัดเขมาภิรตาราม หกท่าพิบูลสงครามหนึ่ง เจ็ดท่าสะพานพระรามเจ็ด แปดท่าวัดสร้อยทอง เก้าท่าบางโพ สิบท่าเกียรติกาย สิบเอ็ดท่าเขียวไข่กา สิบสองท่ากรมชลประทาน สิบสามท่าพายัพ สิบสี่ท่าวัดเทพนารี สิบห้าท่าสะพานกรุงธนสังหี สิบหกท่าเทเวศ สิบเจ็ดท่าสะพานพระรามแปด สิบแปดท่าพระอาทิตย์ สิบเก้าท่าพระปิ่นเกล้า ยี่สิบท่ารถไฟ ยี่สิบเอ็ดท่าวังหลัง ยี่สิบสองท่าช้าง ยี่สิบสามท่าเตียน ยี่สิบสี่ท่าราชินี ยี่สิบห้าท่าสะพานพุทธ ยี่สิบหกท่าราชวงศ์ ยี่สิบเจ็ดท่ากรมการขนส่งทางน้ำ ยี่สิบแปดท่าสี่พระยา ยี่สิบเก้าท่าวัดม่วงแค สามสิบท่าโอเรนเต็น สามสิบเอ็ดท่าสาทร สามสิบสองท่าวัดเสวตฉัตร สามสิบสามท่าวัดวรจันยาวาส สามสิบสี่ท่าวัดราชสิงขร เรือเจ้าพระยาแบบไม่มีธงนั้นนะครับจอดทั้งหมดคือสามสิบสี่ท่าด้วยกันโดยเริ่มจากท่าน้ำนนทบุรีจนถึงท่าวัดราชสิงขรนั่นเองแหละครับ เราไปต่อกันที่เรือด่วนเจ้าพระยาธงสีเขียวกันบ้างดีกว่านะครับโดยบริการตั้งแต่ปากเกร็ดนนทบุรีสาทรแต่ว่าจะจอดที่ท่าไหนกันบ้างนั้นตามมาดูกันเลยครับ หนึ่ง ท่าปากเกร็ด สอง ท่าวัดกลางเกร็ด สาม ท่ากระทรวงพาณิชย์ สี่ ท่านนทบุรี ห้า ท่าพระรามเจ็ด หก ท่าสะพานกรุงธน เจ็ด ท่าเทเวศ แปด ท่าพระปิ่นเกล้า เก้า ท่าวังหลัง สิบ ท่าช้าง สิบเอ็ด ท่าราชวงศ์ สิบสอง ท่าสี่พระยา สิบสาม ท่าสาทรนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปไล่เรียงกันต่อกับธงสีที่เหลือกันนะครับ